คุณอยากให้ผมกลับเข้าร่างจริงๆเหรอ
ทำไมถามแบบนั้นล่ะ ฉันช่วยนายขนาดนี้ฉันก็ต้องอยากสิ ถ้าเกิดว่านายกลับเข้าร่างได้เนี่ยนายก็จะได้ไปบริหารสถานีพราวก็ได้ช่วยเหลือพวกฉันไง
เรื่องนั้นไม่ต้องห่วงหรอก ผมจะตอบแทนบุญคุณของคุณกับเพื่อนแน่นอน
สาธุให้มันจริงเถอะ
แล้วผมก็จะพูดเรื่องที่ผมอยากพูดกับคุณด้วย
ไม่ต้อง ฉันไม่อยากรู้ เรื่องบางเรื่องอะ ปล่อยให้มันคลุมเครือไว้ก็ได้ ไม่ต้องทำให้มันชัดเจนหรอก
ทำไมอะฮะ
เพราะถ้ามันยังคลุมเครือเนี่ยนะ ฉันก็ยังจะมโน ให้มันเป็นอย่างที่ฉันอยากให้มันเป็นได้ แต่เมื่อไรที่มันชัดเจน มันก็จะเป็นความจริง แล้วฉันก็ไม่แน่ใจว่า ฉันจะรับมือกับความจริงบางอย่างได้ นะพี่ระ ฉันอยากให้นายเป็นความทรงจำที่ดีของฉันนะ
ผมอยากเป็นความทรงจำที่ดีของคุณ
งั้นก็อย่าพูดอะไรที่มันจะทำลายมันสิ
น้ำมนต์ คุณคือคนเดียวเลยนะที่ทำให้ผมอยากมีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง ผมอยากทำทุกอย่างที่ดีที่สุดให้กับคุณ อยากทำให้คุณมีความสุข อยากบอกว่าผมรักคุณ แต่ว่า ผมจะทำแบบนั้นได้ยังไง ถ้าผมยังไม่ได้สารภาพบาปของผมกับคุณนะ
พี่รัก นายก็ยิ้มสิ แค่ยิ้มก็พอ ถ้าเกิดว่านายอึดอัดเนี่ยนะ นายก็ยิ้ม แล้วฉันจะยิ้มตอบนาย
มันก็เป็นแค่ การหลอกตัวเองไปวันๆเท่านั้นแหละ
นะพี่รัก แค่ยิ้ม